สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันอีสเตอร์นะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันอีสเตอร์นะคะ วันนี้สาวก็จะไปบ้านน้าสาวนะคะ แล้วก็จะไปปิ้งย่างทานอาหารด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นก็จะไปเก็บกระเทียมป่าด้วยกันค่ะ
หนูมิ
เออ
มื้อนี้ก็โทรไปแต่ท่านเถอะนะโทรไปว่า
จ้ะ อืมอืม
Frohe Ostern เฉยๆมันก็คุยกันกับอาเพิ่นนั่นแหละ
อ๋อท่านมีคนส่งวอทแอปมาจากคนก็เลยบ่ได้ส่งต่อ
Fast fertig.
เต็กเอาไปเป็นจ้ะนัวบวช
Hier
เอาใส่กระเดียว เดี๋ยวสิ
Leer ist er, gell?
ใส่ไข่เดี๋ยวโชว์ไข่ให้เบิ่ง
Leer ist er.
เรียเอเซน
Leesen. โอ้ Steak Pommes Wurst ขาดไม่ได้กับ Papaya Salad
นี่อ้าวไข่ไอยา
Eier Ostereier
Ja.
โอสตัดไอยาด้วยใส่เข้าไปวางไว้ตรงไหนวะ
Ostereier วางไว้ตรงไหนก็ได้ วางไปเลย
Ja, ja.
โอสัตไอยา
Ostereier
เอาไปเสื้อไงบอกกับพลาสติกอยู่ข้างหน้าแล้วไปเอเซน
โอ้ อันนี้เด้อ
Was haben wir so gut reden, oder?
นี่แซ่บหมูปิ้งตับ
นะ
Moi, morgen.
หมูหมักปตัวนั้น มีผัดหมี่พร้อมเออสลัด
พัดมีอินนี่แหละแต่ว่าข้าวเหนียวกินหมดแล้วเลือดเลือดแต่ข้าวเหนียวบักม่วง
ข้าวเหนียวบักม่วง <laughs> ข้าวเหนียวกินกับหมูปิ้งบ่มีบัดนี้
อืมอืมวันนี้สิพากันไป
ไป
ลาดทัวร์นะคะ
ไป ไปเก็บกระเทียมปลาเอ้ยไปเก็บปลาไปปลากระเทียม
ไปปลากระเทียมกัน
กระเทียมปลาเลยเนาะ
เออเอินกระเทียมปลาเขาป้าเมื่อนี้กินเขาวแล้วก็พากันเขาป้าให้มันย่อยอาหาร
ปลานี่บ่ เพิ่นปั่นจักรยานเบิ่งทาเพิ่นผู้ปนักเลง เพิ่นน่ะ หน่อยก็คน ว่าไปก่อนหมู่เพิ่นว่าหูปลาเพิ่นน่ะ ผู้เสือแดงทางหน้าพูดไหม
มันเป็นเรา
Bärlauch sammeln มื้อนี้มื้อนี้มีนางแบบมาเก็บ Bärlauch เป็นหมู่
มีน้ำแบบค่ะ แบบใหญ่ อันยังไว้
เดี๋ยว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 
วันนี้พาดารามา ออกงาน
ดอกยังอีก
นี่กินได้คือกัน
โอ้ย
อ่าโอ้มันกินในเบิ้งอยู่หมู่บ้าน
คน หนูหนูเคยกินอยู่ชวัดชวันไอ้
จะเอามันใส่สลัด
แบรนเนสฮะดอกอันนี้หนูถอนถิ่มอยู่ในสวนหนูเองโอ้ยแม่ขาโอ้ยอันนี้ดีดขาเจ็บ
จ้า ว้านี่นี่มีมี ไอ้ติ๊กมันหูแนวกินหลายเนี่ยตัวนี้
ดอกนี่บอกที่ว่ากินได้
เออกินได้ใส่ใส่สลัดฝรั่งเอาไปใส่สลัด
ป้าหนังมันเป็นแฟนน่ะมันก็ได้ถ้ามันหกบงนี้มันเป็น
นี่หญ้านี่ขึ้นแล้วมันสิมาเก็บบ่ได้เพราะหยังคัน
เออ
นี่มันเริ่มใหญ่ใส่กันแล้วแต่ว่ามาเอาดอกก็ได้มาพัดใส่ตับนะตัวนี้ตัวนี้ยังกินบ่ได้
อ๋อ
อันอื่นน่ะกินได้หมดมันว่าโอ้ในป่า
เอา ใครใครจะเป็นหนูทดลองก็กินเลยเด้อโอ้นี่งามงามอยู่เด้นี่
งามเลยเนาะ
อ่อนๆ
นี่แหละเอาไปเฮ็ดไข่ผัดใส่สบายสิดอกสิหยังแล้วแต่เมนูจะเอาหลายปานใด
หมู
เจ้าร้านซ้ำได้สิเก็บให้ร้านเจ้านี่
อืมเก็บไปเลยไปทุ่งไงนี่แหละเขาเฮ็ดหลายอย่าง
สิสิเอาสิไปเฮ็ดคลิปหลายอย่าง
เฮ็ดแกงส้มก็ได้เด้อพี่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 แพงเราออกมาไปเฮ็ดแกงส้มของเพิ่น
อ่ะ
ไปหาไป
เก็บเก็บเดี๋ยวสิทาย
เก็บอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะมีด
ไหนไหนมีด
มีดแล้วก็ตัดตรงนี้ค่ะอันนี้อันนี้
บางคนเขาดึงแต่
ใส่
อัน
ว่าไม่ชอบมีดึงไง
ใส่ซาซาเนี่ยเบิ่งบ่ทัน
โอ้ยสาสารอันนี้อันนี้ดอกนะคะ ดอกอร่อยมาก ดอกนี้ไปผัดกับเครื่องในไก่ตับนะคะ
ผัดใส่อะไรก็ได้
อันนี้ตัดค่ะ เห็นไหมตัดนะสวยค่ะ สวย
พูนนะ
อร่อยค่ะ
พูน
บุ้ยว่าวไหม
ดาราวันนี้เป็นนางแบบเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันน้อยสินี่แบบน้อยนี่นี่
ว่าวไหม ผู้ทายก็ทายผู้ตัดก็ตัด
นี่ฝรั่งเขาสิเอาจังซี่นี่นี่ไปเฮ็ดสลัดนี่กำน้อยๆนี่
พูน ใส่
แต่หมู่เฮาเอาใหญ่เพราะว่าหยังเฮาชอบใหญ่ๆ
นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลูกค้า
เฮาชอบของใหญ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฝรั่งก็เจ้าชอบเป็ดจังเจเด็ดขึ้นจังเจก็เจ้าก็ไปกินกับสลัดเนี่ย
อืม
มันสิอ่อน
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวอีกชุดหนามานี่ดอกมันสิออกนี่
สิแสบ มันสิบ่ค่อยฉุน จังสิสิบ่ฉุนแต่แบบนี้สิฉุนแน่จักหน่อย
จ้า อ่าฮะ แต่เฮาบ่ฮู้เรื่อง
ลูกค้าลูกค้านวดน่ะเขาเฮ็ดมาให้หนูปีนั่นเขาใส่อีหยังขาวๆมาบุ
เออ
อ่ะ
อันหยังขาวขาว
เท่เถอะ
ขาวขาว
โอ้หอมกระเทียม
หอมกระเทียม
อืม
บ่แปรเราเนี่ยก็เฮ็ดได้เฮ็ดแบบคอยให้บอกกันแหละแล้วก็เจ้าก็เอา
อือฮึ
โปรยเตอร์นั่นเด้นะ
เอาปลาเกต ปลาเกตแล้วก็มาเฮ็ดอันมะกี้น่ะ
ปาเกต คือจังไอ้ขนมปังกระเทียมน่ะ
เออ แล้วก็เอาอันนี้
อ่าแล้วก็ใส่ปูเทิง
แล้วเอานี่ราดบ่ต้องใส่บ่ด่ะ
บ่ต้องใส่
เอานี่ราดราดแล้วก็กินเลย
อ๋อโอเค
อันนั้นก็แซ่บ
ของที่ว่าเฮ็ดผ้าตาน่ะนะ
เออ
อ๋อบ่บ่ใส่สปาเกตตีแต่ว่าใส่
ใส่สปาเกตตี้ก็ได้เฮ็ดขนมปังปาเกตก็ได้
ขนมปัง อ่าฮะโอ้ยต้นนี้ก็งามนี่มีดอกพร้อม
ไปอีกมันทางโพดเก็บยากว่ะ
ดิมีมองหลายกว่านี้อีก โอ้ยเบิ่งเด้อพุ่น โอ้ปลากระเทียมอีดีตัวนี้ พุ่นน่ะ หนูน้อยกระเป๋าแดงไปก่อนหมู่หรอพุ่น <laughs> เดี๋ยว
เอา คอยเอานี่เจ้าออก
เป็นเป็นนั่งแบบไปเด้อสิสิเป็นสิเป็นตากล้อง
ไปนั่งแบบ ไปเจ้าคอยซื้อตะกร้าให้
ขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้าไม่เป็นไรค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
พุ่น ขันหมู่บ่บอกกับบ่หูเด้ เขาปลากระเทียม ยืนยืนงงในปลากระเทียมแล้วนู้นน่ะ
เฮ็ดออก
เฮ็ดออกเป็นน้ำเป็นน้ำ
ซุ่มพี่น้องซุ่มไอแอนกินนั่นน่ะมันดึงเอาตัว มันสิได้เงี้ยหากนะ
มันจะเอาหากไปปลูกเด็
เขามักกินหากข้างในมันนะ
มันจะเอาหากไปปลูกหรือว่ามันกิน
กินเขาดึงเอา
กินข้าว ห่วย
ฮะ
ได้อ่อนๆข้างในมันว่ากิน
โอ้ย
ออก
ถอนหาก
เอาบ่มักขี้ดินขี้ขี้ขาดล้าง
ถอนหากมันบ่มันบ่สูญพันธุ์ติ
โบมันแตก
มันบ่ออกดอกจูมันบ่มีหากออก มันดึงบ่ออกดอกแค่ว่าแบบบ่เขาอยากได้มองเอาขาวๆนะ
อ๋อมองหยวกหยวกมันน่ะ
อันอันนี้บ่มีการจูนพันธุ์อันนี้
เออดัว
มันแตกออกแตกออก
มันสิเทขยาย
มันขยาย เจ้าไทยออกปีหน้ามันก็เกิด
พุ่น แป๊บเดียวเต็มกำมือแล้ว
แป๊บเดียวนะคะ เห็นไหม
พุ่นเห็นบ่
สวยไหม
มีคนเก็บซอยพุ่นน่ะ
มีคนเก็บค่ะ
มีคนเก็บซอยอีกพุ่นเด้อ
กินกระเทียมหอมค่ะ
หอมหอมเพิ่นบอกสูตรเฮ็ดอันนั้นแล้ว
ตายวิวไปเห็นสี่งามเห็นบ่ผู้ชายไปไหนเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิไปเรื่อยๆช้าๆหมู่แห่งว่าสาวย่างช้าๆแน่เพิ่นว่าบ่บ่
แอบว่า
เอ๊ะ
<laughs>
เดี๋ยวเขาสิมากันซุ่มอีกนะ
เดี๋ยวมันมาเป็นขั้นรถอีก เขามีทุกเมืองนั่นแหละแต่ว่าเขาบ่อยากเอากับสงวนของ
ไอ้นั่นไง ไอ้นั่นไงเห็นเห็นไหมไอ้ ฝรั่งเขาเครียดเอ่อคนประเทศอื่นมาเป็นรถตู้มาเก็บเห็ดน่ะ
ใช่เขาเครียดดีเขาก็
เออนั่นแหละ
เขาฝรั่งเขาเครียด
หวงปลาเขาคือกันเนาะ
หนูไปหนูหนูไปเห็ดเออหนูไปเห็ดเพิ่นว่าหนูไปหาเห็ดไอ้ เออเขาเห็นเนาะรถตู้ออกมาจากป่าเขาว่านี่แหละที่เขาเก็บไปขายน่ะ
อืม
ไอ้ต่างดาว ต่างดาวต่างชาติน่ะมาเก็บแต่ว่า
คนแลนด์
มากันเป็นรถตู้แล้วก็มารับจ้างเก็บเห็ดน่ะแหม
บ่แบบนั้นเขามาเขา
นะ
แล้วเก็บไป
ก็เขา
แล้ว
ขาย
ก็เก็บไปขายอีหลี
ไปขายแล้ว
เขาเก็บไปขายฝรั่งเขาเครียดแบบเท่านี้
ได้แบบ
อืม
เขาว่าเขาเก็บแต่พ่อกิน
อืม
ไอ้คนอื่นมาเก็บ
เขาก็หวงปลาเขาคือกันเนาะ
มาเก็บเมดปลาแล้วมันบ่มันบ่ขืนบัดเท่านี้
แมนดับแนว
เอาเพราะว่าหยังเขามาเก็บแล้วเขาบ่ตัดหากเด้เขามาเก็บแล้วเขาถอนขึ้นถอนขึ้น
ฝรั่งบางคนเขาเฮ็ดแล้วเขาก็ฝังอะไรลุกขึ้นนะเขา
เออ
เขา
เอาดึงเขาตัดออกแล้วก็ฝังไว้ลุกขึ้น
แมนแล้วเขาเขาเอาไปแต่พ่อกินมือหน่ะเขามาเอาไหม
ใช่ แมนเขาอยู่นี่คือกันเขาสั่นสิเสื่องติ <laughs> คันเขาเห็นแล้วเขาก็ด่าเขาคือกัน
บ่ให้เอาบ่ให้เกินผู้ละสองโลสามโล
เสื่อง อืม
แต่เฮาเหนียวออกเป็นกระตา
แอนงวดหนาวหูเราไปเอามองนี่แหละมองซ่าไปเอาซ่าไปเนาะนอนขึ้นเนาะ เฮามองที่เฮา
วงใด
ที่เห็ดน่ะเหรอ
มาเอาล่าสุดยุดล้างโม่นี่นะ
โอ้เฮ็ด เฮ็ดตีนใหญ่น่ะ
โอ้
ฮะเห็ดอะไรเห็ดตีนใหญ่
บอกอุ้ยมาเอาหลังจนนอนขึ้นเนี่ยบ่มีคนมาเก็บ
มื้อนี้มื้อนี้มีนางแบบอยู่สองคนด้วยค่ะเก็บเก็บเก็บกระเทียมปลาให้ ส่วนหนูเป็นตากล้อง พุ่น แล้วก็มีบอดี้การ์ดอยู่สองคนอยู่ข้างถนนพุ่น <laughs> โอ้ยเบิงเบิงเบิงปลากระเทียม
เราภาษาดอยได้เขาจะนึกว่าคนดอยมักยางดาเฮา
พุ่น
เขาป้าเขายังมาด่าแล้วบัดนี้
เออ คุยกับพี่น้องอยู่เนี่ย
อยู่ในบ้านก็ด่าเขาป้าก็ด่า จักจะเอาจังไหน
โอ้
เราคือเขาปลาคือเขาได้ เราก็มูว่า
ไผไอติ๊กบ่
พวกเขาเนี่ยแหละ
อ๋อ
แกนั่งป่าดิ แต่แล้วในป่ากันสามคนสาวติ๊กมีไอ้หวานก่อย เสียงดังในป่าเขาบอกพวกเธอเนี่ยบ่ได้ยินเสียงนกเสียงกากันเนาะมันว่า โอ้โหเขาในป่าบอกดังดัง
มาพร้อมกับเสียงว่าติ สามคนดังกว่าฝรั่งเป็นสิบ
เจ้าเจ้าเจ้าอยู่ในป่าเนาะ
ฝรั่งมาเป็นสิบเป็นขบวนกับบ่ดังว่าติ
บ่ไอ้ไข่ต้องเอาไปสิ ทอดไข่ไข่นี่
มีเห็บบ่นี่ มีเห็บมีเห็บบ่
หวานมันเห็บ เห็บมีแล้วเนาะแต่ว่าบ่เห็นบ่เคยเห็นกาดเทื่อ
เห็บ หนูเคยถือเห็บกัดหนูเลยย้าน หนูถือกัดหดสามโตพุ่นน่ะปีที่แล้ว
ฉีดวัคซีน แต่ว่ามันดื้อมันดื้อยา
อีกพันหนึ่งมันสิมีบ่บ่มีวัคซีนกัน หนูถือสามโตปีที่แล้ว
เออ ใช่ กินคน
อันนี้บ่ค่อยมีหรอกมันไม่หมา
แบบนี้เป็นบ่ นี่
เลือกเอา
ฝรั่งเห็นเต็มตะกร้าเขาสิว่าเอาไปเฮ็ดหยังสิว่าล่ะ
ในตะกร้าเขาบ่เห็นดอก
ฝ
พี่หวาน
นี่ดิ
เอามาใส่ถุง
เอ่อของหนูมันคือบ่เรียบร้อยคือเพิ่น
ใส่คนทอดใส่ไข่
และนี่ก็เป็นต้นกระเทียมป่าที่เก็บมาเนาะจ้ะเยอะแยะเลยเห็นไหม ทั้งดอกทั้งต้น นี่ ก็มีทั้งแบบที่ตัด แล้วก็แบบที่ถอนเนาะ ถ้าถอนมามันก็จะออกมาแบบนี้ ยาวๆ นี่เนาะ อันนี้ก็มีต้นอ่อน นี่ ต้นอ่อนๆเล็กๆ แบบที่ฝรั่งเขากินเนาะจ้ะ นี่เนาะ เขามาใส่ในสลัดก็ดอกมันเนาะจ้ะ ดอกมัน เยอะแยะเลย จะเอามาผัดใส่ตับ หรือเฮ็ดเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวมาติดตามในคลิปนะคะ